สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Apollo Market Scan ประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้ข้อมูลตลาดน่าสนใจมากครับ คือภาพรวมตลาดเมื่อวานนี้เหมือนกำลังเล่าเรื่อง สอง เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ค่ะ เป็นภาพที่ต่างกันชัดเจนมาก
ใช่ครับ คือฝั่งอเมริกาเนี่ยดูเหมือนกำลังจัดปาร์ตี้ฉลองกันเลย โดยเฉพาะหุ้นเทค แต่ในขณะเดียวกันฝั่งเอเชีย กลับเหมือนมีไฟไหม้ที่ทุกคนพยายามวิ่งหนี
แดงทั้งกระดานเลยนะคะ
เรามาลองแกะรอยกันดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือตัวเลขมันฟ้องชัดเลยนะครับ ดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐบวกไป หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ตลาดฝั่งยุโรปอย่างฟุตซี่ร้อย ของอังกฤษก็บวกไปอีก หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่พอตัดภาพมาที่เอเชีย ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนกับแฮงเซ็งของฮ่องกงร่วงไปกว่า สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือ เจ ซี ไอ ของอินโดนีเซียครับโหร่วงหนักถึง ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์
อันนี้หนักมากค่ะ
ในวันเดียวเลยนะครับ นี่มันต้องมีเรื่องไม่ธรรมดาเกิดขึ้นแน่
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ คือสิ่งที่น่าสนใจในฝั่งสหรัฐเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าหุ้นกลุ่มชิปกับธีม เอ ไอ มันฟื้นตัวขึ้นมานะคะ
ๆ ครับ
แต่มันเป็นความเร็วที่เงินทุนไหลกลับเข้าไปอย่างมหาศาลเลย นี่อาจเป็นสัญญาณที่บอกว่า ตอนนี้นักลงทุนไม่ได้มองหาแค่ที่หลบภัยอีกต่อไป
อ๋อ
แต่กำลังกลับมาเดิมพันอย่างจริงจังเลยค่ะ ว่าบริษัทไหนจะเป็นผู้ชนะตัวจริงในเกม เอ ไอ ระยะยาว
เหมือนกับว่าความเชื่อมั่นกลับมาแล้ว แต่กลับมาแบบมีเป้าหมายชัดเจน
ถูกต้องค่ะ เป็นการเปลี่ยนทัศนคติที่สำคัญมากจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ตลาดค่อนข้างกลัวความเสี่ยง
เข้าใจแล้วครับ แล้วในเอเชียล่ะครับ อะไรคือสาเหตุของไฟไหม้ที่ว่านั่นทำไมถึงโดนเทขายหนักขนาดนั้นครับ
ปัจจัยสำคัญเลยนะคะ มาจากความผันผวนรุนแรงของราคาทองคำกับโลหะเงินค่ะ
ทองคำเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันไปกระตุ้นให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า deleverage ขึ้นมาเอ่อพูดง่ายๆก็คือ พอราคาสินทรัพย์ที่ใช้ค้ำประกันอย่างทองคำมันแกว่งตัวแรง
ครับ
นักลงทุนที่กู้เงินมาลงทุนเนี่ยหรือที่เรียกว่า leverage เนี่ย ก็โดนบังคับให้ต้องรีบขายสินทรัพย์อื่น ๆ ที่ถืออยู่
อ๋อ ขายหุ้นเพื่อเอาเงินสดไปคืน
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรืออะไรก็ตามเพื่อเอาเงินสดไปใช้หนี้คืน มันเลยเหมือนโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง
อืม เข้าใจภาพเลยครับ
แล้วมันก็ล้มทับตลาดหุ้นเอเชียกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ ตามมาเป็นทอด ๆ เลยเกิดเป็นแรงเทขายอย่างที่เห็นในจีนและฮ่องกง
อ๋อ แสดงว่าปัญหานี้หลักๆ ไม่ใช่เรื่องพื้นฐานของบริษัทในเอเชียไม่ดี
ไม่ใช่โดยตรงค่ะ
แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องการกู้ยืมเงินมาลงทุนสินะครับ
เป็นปัจจัยหลักเลยค่ะ
แบบนี้แปลว่าถ้าความผันผวนของทองคำลดลงเงินก็อาจจะไหลกลับเข้ามาได้เร็วเหมือนกันหรือเปล่าครับ
เป็นไปได้สูงค่ะ แต่ว่า
ครับ
เรื่อง deleverage นี้น่าจะอธิบายภาพรวมของจีนกับฮ่องกงได้นะคะแต่การที่อินโดนีเซียลงไปถึง
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า
ใช่เลยครับ นั่นคือประเด็นที่ผมสงสัยอยู่พอดี มันดูจะรุนแรงกว่าปกติ
ๆ กรณีของอินโดนีเซียมีปัจจัยเฉพาะตัวเข้ามาซ้ำเติมค่ะ
โอ้มีเรื่องของตัวเองด้วย
ค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นและความโปร่งใสของตลาดทุนโดยตรงเลย พอมีประเด็นนี้ขึ้นมา นักลงทุนต่างประเทศก็เลยชะลอการลงทุนทันที เพื่อรอดูความชัดเจน
ก็เลยเหมือนโดนซ้ำสองเข้าไปอีก
ถูกต้องค่ะ ทำให้ตลาดร่วงหนักกว่าที่อื่นในภูมิภาค
โห พอเห็นภาพที่แตกต่างกันขนาดนี้แล้ว คำแนะนำเชิงกลยุทธ์สำหรับวันนี้ควรจะเป็นยังไงดีครับ
จากสถานการณ์แบบนี้นะคะ กลยุทธ์คือต้องเลือกอย่างชาญฉลาดเลยค่ะ ข้อมูลชี้ว่าเราอาจจะเพิ่มน้ำหนัก หรือ overweight ในหุ้นญี่ปุ่น เพราะเป็นตลาดที่มักจะได้ประโยชน์เวลาที่ตลาดพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐฟื้นตัว
ครับ
และอาจจะมองหาโอกาสเก็งกำไรระยะสั้น หรือ tactical ในหุ้นขนาดเล็กของสหรัฐ ที่เพิ่งเริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวกลับมา
แล้วฝั่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษล่ะครับ มีไหมครับ
มีค่ะ ในทางกลับกันควรลดน้ำหนักหรือ underweight การลงทุนระยะสั้นในกลุ่มพลังงานไปก่อน
เพราะราคาน้ำมัน
ใช่ค่ะ เพราะราคาน้ำมันช่วงนี้ค่อนข้างอ่อนตัว ส่วนสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge ทองคำยังคงน่าสนใจนะคะ แต่ต้องเตรียมใจรับมือกับความผันผวนที่สูงมาก
ครับผม หรืออีกทางเลือกที่คลาสสิกเลยก็คือการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็นเกราะป้องกันในช่วงที่ตลาดยังแกว่งตัวไม่หยุดแบบนี้ครับ
สรุปภาพรวมวันนี้ก็คือการลงทุนแบบเลือกเฟ้นจริง
ใช่ค่ะ ต้องเลือกเป็นรายตัวรายตลาดเลย มีโอกาสที่น่าสนใจในตลาดฝั่งที่พัฒนาแล้ว แต่ก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ซ่อนอยู่ในบางตลาดเกิดใหม่ให้ดี ประเด็นที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ การที่ตลาดแต่ละแห่งตอบสนองต่อข่าวสารแตกต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ อาจจะกำลังบอกเราว่ายุคของการลงทุนแบบเหมาทั้งโลกอาจจะจบลงแล้วก็ได้นะครับ
ๆ อืม น่าคิดมากค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาติดตาม Apollo Apollo Market Scan ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อพอลโลเวลท์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช